สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าสู่กันฟัง กับผมก้อง
และเกตค่ะ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงพูดภาษาเดียวกัน แต่ออกเสียงหรือมีสำเนียงที่ไม่เหมือนกันเลย
บางคนพูดเนอ บางคนพูดเสียงสูง บางคนพูดเสียงต่ำ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น วันนี้เล่าสู่กันฟังจะพาทุกคนไปไขปริศนาความหลากหลายของสำเนียงในภาษาของเรากันค่ะ
ครับคำถามนี้ผมว่าคาใจหลายคนเลยนะฮะ เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัด หรือเอ่อแค่คุยกับเพื่อนต่างกลุ่มในกรุงเทพเองเนี่ย ก็ยังรู้สึก เอ๊ะทำไมวิธีพูดไม่เหมือนกันเลย ทั้งที่เป็นภาษาไทยเหมือนกันแท้
นั่นสิคะ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของภาษาเลยนะ แต่ก่อนจะไปดูกันว่าทำไมมันถึงต่างเนี่ย เรามาเอ่อเคลียร์คำสองคำที่คนมักจะสับสนกันตอนดีไหมคะ
คำไหนครับ
คือคำว่า สำเนียงหรือ accent กับการออกเสียงหรือ pronunciation ค่ะ
อ๋อ ครับครับสองคำนี้มันต่างกันยังไงก่อนครับ
ค่ะ สำเนียงเนี่ยนะคะมันเป็นเหมือนเอ่อลายเซ็นประจำกลุ่มคนเลยค่ะ คือมันเป็นรูปแบบโดยรวมทั้งน้ำเสียง จังหวะจะโคน วิธีเน้นคำอะไรพวกนี้ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของคนกลุ่มนั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะผูกโยงกับถิ่นกำเนิด สภาพสังคม หรือบางทีก็อาจจะติดมาจากภาษาแม่เดิมก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ เช่นแบบสำเนียงสุพรรณบุรี สำเนียงโคราช หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เอ่อสำเนียงบริติช สำเนียงออสเตรเลีย อะไรทำนองนี้ แบบนี้คือสำเนียงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่เลย ส่วนการออกเสียงเนี่ยมันจะเจาะจงไปที่ตัวเสียงแต่ละเสียงในคำเลยว่าเราเปล่งออกมาถูกต้องตามมาตรฐานไหม ตามหลักสัทวิทยาของภาษานั้นๆ หรือเปล่า อันนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับว่ามาจากภาคไหนโดยตรงนะคะ
ครับ ตัวอย่างคลาสสิกเลยในภาษาอังกฤษคือคำว่า P R E S E N T อ่าถ้าเราเน้นเสียงพยางค์แรกเป็น present มันจะเป็นคำนาม แปลว่าของขวัญ หรือเป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าปัจจุบัน แต่ถ้าเราไปเน้นพยางค์หลังเป็น present อ่าอันนี้จะกลายเป็นกริยาเลย แปลว่านำเสนอ
อ๋อ ความหมายเรื่องการออกเสียงที่ทำให้ความหมายมันเพี้ยนไปเลย แต่ว่าวิธีที่คนอังกฤษกับคนอเมริกันเนี่ยเขาเปล่งเสียง R หรือเสียงสระในคำเนี้ย ต่างกันยังไง อันนั้นล่ะค่ะ คือเรื่องของสำเนียง
โอ้โห เคลียร์เลยครับทีนี้ชัดเจนมากครับ แล้วทีนี้อะไรเป็นตัวกำหนดให้เกิดสำเนียงที่มันแตกต่างกันมาก ๆ ขนาดนี้ล่ะครับ คือมันมาจากไหนกันแน่
คือปัจจัยมันก็ซับซ้อนนะคะ มันเกี่ยวกันหลายอย่างมากๆเลย อย่างแรกสุดเลยนะ ไม่น่าเชื่อ มันเกี่ยวกับเรื่องกายวิภาคด้วยค่ะ
กายวิภาค หมายถึงร่างกายเราเหรอครับ
ใช่ค่ะ โครงสร้างอวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงของเราแต่ละคนเนี่ย อืม มันไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะคะ อย่างขนาดของช่องปาก ความหนาของลิ้น รูปทรงเพดานปากอะไรพวกเนี้ย ความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ แค่นี้เอง ก็ส่งผลต่อเสียงที่เปล่งออกมาได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห แค่ร่างกายต่างกันนิดหน่อยก็ทำให้เสียงเพี้ยนไปได้เหรอครับเนี่ย ไม่เคยนึกถึงเลยจริง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยแบบพื้นฐานมาก ๆ เลย แต่ปัจจัยที่เราจะเห็นได้ชัดกว่าก็คือเรื่องภูมิศาสตร์และสิ่งแวดล้อมค่ะ
ๆ อ๋อ อันนี้พอจะนึกภาพออกครับ
ลองนึกภาพสมัยก่อนนะคะ ที่แบบการเดินทางมันลำบาก ชุมชนที่อยู่ห่างไกลกันมาก ๆ เนี่ยเขาก็แทบไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหมคะ ต่างฝ่ายต่างก็พัฒนาภาษา แล้วก็วิธีพูดของตัวเองไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นสำเนียงเฉพาะถิ่นขึ้นมาเอง
ครับ เพราะว่าเรามักจะพูดเหมือนคนรอบข้างเรามากกว่าเนอะ
ถูกต้องค่ะ เรามักจะปรับการพูดของเราให้คล้ายกับคนที่เราใกล้ชิดด้วย ไม่ใช่คนที่อยู่ไกลออกไป
แต่เดี๋ยวนี้นะครับ โลกมันก็เชื่อมถึงกันหมดแล้ว ทั้งการเดินทางสื่อต่างๆ โซเชียลมีเดีย ปัจจัยเรื่องภูมิศาสตร์นี่มันน่าจะลดความสำคัญลงไปเยอะแล้วหรือเปล่าครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือถึงแม้โลกจะเชื่อมถึงกันมากขึ้นนะคะ แต่ปัจจัยทางภูมิศาสตร์เดิมเนี่ยมันก็ฝังรากลึกมานานแล้วเนาะ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่นไปแล้ว และถึงแม้จะมีการติดต่อกันมากขึ้นเนี่ย ปัจจัยเรื่องประวัติศาสตร์ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆค่ะ
ประวัติศาสตร์ ยังไงครับ
ก็อย่างเช่น การอพยพ ย้ายถิ่นฐานไงคะ อันนี้เป็นตัวเร่งเลยให้เกิดการผสมผสานแล้วก็เปลี่ยนแปลงสำเนียง คือคนกลุ่มหนึ่งพอย้ายไปอยู่ที่ใหม่ เขาก็เอาเสียงเดิมติดตัวไปด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเจอกับสำเนียงท้องถิ่นเดิม หรือบางทีก็อาจจะรับอิทธิพลจากภาษาอื่น ๆ ในแถบนั้น จนเกิดเป็นสำเนียงแบบลูกผสมใหม่ขึ้นมา
นึกออกเลยครับ ตัวอย่างชัดๆ ก็คงเป็นสำเนียงอังกฤษกับอเมริกัน ที่แบบมีจุดกำเนิดร่วมกัน แต่พอแยกกันไปด้วยประวัติศาสตร์ ด้วยการอพยพ ก็พัฒนาต่างกันไปเลย อย่างเรื่องเสียง R ที่เคยได้ยินมาว่า คนอังกฤษสมัยก่อนก็ออกเสียง R ชัดๆ แต่ต่อมาในบางพื้นที่เสียง R ท้ายคำมันเริ่มหายไป กลายเป็นเอกลักษณ์ของสำเนียงอังกฤษยุคหลังๆ ไป
ใช่ค่ะ แต่คนอเมริกันที่อพยพไปกลับยังรักษาเสียง R ไว้ แถมอาจจะพัฒนาให้มันเข้มขึ้นไปอีก จากการผสมกับภาษาอื่นด้วย
จูกเพ่งเลยครับ นั่นแหละครับ คืออิทธิพลของประวัติศาสตร์ แล้วก็การแยกตัวทางภูมิศาสตร์ แต่ยังไม่หมดนะครับ ปัจจัยทางสังคมก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ
สังคมนี่หมายถึงอะไรบ้างครับ ใช่เรื่องแบบชนชั้นหรือว่าการศึกษาอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือกลุ่มเพื่อนและสังคมรอบตัว อันนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะในวัยรุ่นนะคะ สำเนียงของเพื่อนเนี่ยมีอิทธิพลสูงมากๆเลย อาจจะมากกว่าที่พ่อแม่หรือคุณครูพยายามจะแก้ไขการออกเสียงซะอีกนะคะ เพราะมันคือการสร้างความเป็นพวกเดียวกันนะคะ
อ๋อ จริงด้วยครับ เด็กๆ อยากพูดเหมือนเพื่อนมากกว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องอายุด้วย โดยทั่วไปนะคะสำเนียงของเรามันจะเริ่มนิ่งค่อนข้างคงที่ตอนอายุประมาณเอ่อยี่สิบ ต้นๆ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราย้ายไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่นานๆเนี่ยสำเนียงก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปได้เหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องภาษาแม่ค่ะสำหรับคนที่เรียนภาษาที่สองสำเนียงภาษาแม่ก็มักจะติดมาด้วยเสมอ อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆ
ครับผม
และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ อัตลักษณ์กลุ่มหรือ group identity นะคะสำเนียงมันกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่บอกว่า ฉันคือคนกลุ่มนี้นะ เป็นชาวเหนือ ชาวใต้ หรือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมย่อยแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
โห ฟังดูแล้วสำเนียงนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดผิดพูดถูกธรรมดาเลยนะครับ แต่มันฝังรากลึกในตัวตนในสังคมของเราเลยทีเดียว แล้วทีนี้สำเนียงมันเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยได้ยังไงครับ มันค่อยๆ เพี้ยนไปเอง หรือว่ามันมีกลไกอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น
เอ่อมันไม่ใช่แค่การพูดผิดแล้วไม่มีใครแก้แบบง่ายๆ อย่างนั้นหรอกค่ะ การเปลี่ยนแปลงสำเนียงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในการออกเสียง อาจจะเป็นเสียงสระเสียงหนึ่ง หรือเสียงพยัญชนะบางตัว ที่เริ่มมีคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมักจะเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ วัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ตอนต้น ออกเสียงต่างไปจากเดิมนิดหน่อย แล้วการออกเสียงแบบใหม่นี้ มันก็ค่อยๆ แพร่กระจายในกลุ่มสังคมนั้น อาจจะเพราะมันฟังดูเก๋ ฟังดูทันสมัย หรือเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มไป พอคนใช้เยอะขึ้น เยอะขึ้นมันก็กลายเป็นเรื่องปกติ และในที่สุดก็อาจจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของสำเนียงนั้นไปเลยก็ได้ค่ะ
พอจะมีตัวอย่างไหมครับให้เห็นภาพชัดขึ้น
มีค่ะ อย่างในภาษาอังกฤษนะคะ มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า th fronting
Th fronting.
ใช่ค่ะ คือการที่เสียง th อย่างในคำว่า think หรือ this นะคะ มันถูกออกเสียงเป็นเสียง f หรือ v แทน กลายเป็น fink หรือ vis ซึ่งตอนแรกๆ เนี่ยพบในสำเนียงค็อกนีย์ที่ลอนดอน แต่ต่อมามันก็แพร่หลายไปยังคนรุ่นใหม่ในหลาย ๆ พื้นที่ของอังกฤษเลย กลายเป็นเรื่องที่ยอมรับกันมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงภาษาและสำเนียงแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก ๆ ค่ะ ภาษาไม่เคยหยุดนิ่งจริง ๆ
น่าทึ่งมากครับ แสดงว่าภาษาและสำเนียงที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลงที่มันสะสมมาเรื่อยๆ นี่เองพอพูดถึงเรื่องมาตรฐานเมื่อกี้นี้ มันก็มีประเด็นเรื่องสำเนียงมาตรฐานด้วยใช่ไหมครับ ที่บางทีก็ถูกมองว่าดีกว่าหรือถูกต้องกว่าสำเนียงอื่น
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่สำเนียงเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องสังคมและอำนาจอย่างชัดเจนเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า โดยหลักการแล้วเนี่ยทุกคนมีสำเนียงนะคะ ไม่มีใครที่พูดโดยไม่มีสำเนียงเลย
ๆ อ้าวเหรอครับ นึกว่าคนกรุงเทพพูดกลางคือไม่มีสำเนียงซะอีก
อ่า อันนั้นคือความเข้าใจที่ถูกบ่อยค่ะ แต่ในหลาย ๆ สังคมนะคะ มักจะมีการยกเอาสำเนียงของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งขึ้นมาให้เป็นสำเนียงมาตรฐานหรือ standard accent
อืม
เช่น ภาษาไทยกลางในบ้านเรา หรือที่เคยเรียกว่า received pronunciation R P หรือ B B C English ในอังกฤษ ซึ่งพวกนี้มักจะเป็นสำเนียงที่ไม่ค่อยบ่งบอกถิ่นกำเนิดทางภูมิศาสตร์ชัดเจนเท่าสำเนียงถิ่นอื่น ๆ ค่ะ
แล้วทำไมสำเนียงพวกนี้ถึงกลายเป็นมาตรฐานขึ้นมาได้ล่ะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นสำเนียงที่ใช้โดยกลุ่มคนที่มีอำนาจทางสังคม การเมือง หรือเศรษฐกิจในยุคสมัยหนึ่งนะคะ แล้วมันก็ถูกเผยแพร่ ถูกตอกย้ำ ผ่านระบบการศึกษา ผ่านสื่อสารมวลชน หน่วยงานราชการต่างๆ ทำให้มันกลายเป็นสำเนียงที่ถูกมองว่าถูกต้องเป็นทางการ หรือบางทีก็ถูกมองว่าฉลาดกว่าสำเนียงอื่นไปเลยก็มีค่ะ
แล้วผลกระทบมันคืออะไรครับ การมีสำเนียงมาตรฐานแบบนี้
คือมันก็มีข้อดีนะคะ ในแง่ของการสื่อสารที่อาจจะเข้าใจตรงกันในวงกว้างได้ง่ายขึ้น แต่ในทางกลับกัน มันก็สามารถสร้างลำดับชั้นทางสังคมขึ้นมาได้ ทำให้คนที่พูดสำเนียงอื่น ถูกมองว่าแปลก บ้านนอก หรือบางทีก็ถึงขั้นถูกล้อเลียนนะคะ อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นการนำเสนอภาพจำของสำเนียงทองแดงในสื่อบันเทิงไทยบ้าง
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งบางครั้งมันก็สะท้อนอคติทางสังคมที่มีต่อสำเนียงบางแบบเหมือนกัน ภาษาและสำเนียงเนี่ยมันจึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสื่อสารนะคะ แต่มันยังสัมพันธ์กับเรื่องอำนาจ การสร้างความหมาย การกำหนดว่าอะไรคือความจริง หรือสิ่งที่ถูกต้องในสังคม หรือที่เราเรียกว่าวาทกรรม discourse นั่นเองค่ะ
มีประเด็นเรื่องการใช้ภาษามาตรฐานเป็นเครื่องมือทางการเมืองด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่าในประวัติศาสตร์ก็มี
ค่ะ ในทางประวัติศาสตร์มีกรณีแบบนั้นเกิดขึ้นจริงค่ะ อย่างในประเทศไทยเราเองก็มีนโยบายส่งเสริม แล้วก็บังคับใช้ภาษาไทยถิ่นกลาง หรือก็คือสำเนียงกรุงเทพเนี่ยให้เป็นภาษามาตรฐานทั่วประเทศ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า เรื่อยมาจนถึงสมัยรัฐบาลจอมพลปพิบูลสงครามเลยค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่น แล้วก็ความรู้สึกเป็นชาติเดียวกัน
ครับ
ซึ่งบริบทในตอนนั้นก็เพื่อการสร้างรัฐชาติสมัยใหม่นะคะ อันนี้เราก็นำเสนอเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างภาษากับการเมืองเฉยๆนะคะ ไม่ได้ต้องการจะตัดสินคุณค่าว่าถูกหรือผิดในปัจจุบันแต่อย่างใดค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ สรุปแล้วความแตกต่างหลากหลายของสำเนียงที่เราได้ยินกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิวเผินเลยจริง ๆ แต่มันเป็นผลพวงมาจากทั้งปัจจัยทางกายภาพ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ สังคม และก็อัตลักษณ์ที่มันผสมผสานกันอย่างซับซ้อนมากๆ จนเกิดเป็นสีสันแล้วก็ความเป็นเอกลักษณ์ของภาษาในแต่ละพื้นที่เลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ มันคือความงดงามอย่างหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนหลักฐานของประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตของผู้คนในแต่ละท้องถิ่นเลยทีเดียวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของสำเนียงที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ หวังว่าคงจะทำให้ทุกคนเข้าใจที่มาที่ไปของความแตกต่างในการออกเสียงกันมากขึ้นนะครับ
เพื่อนๆ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับสำเนียงต่างๆ ยังไงบ้าง หรือมีเรื่องราวสนุกๆ เกี่ยวกับสำเนียงอยากจะแชร์ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
และถ้าใครมีหัวข้อไหนที่อยากให้พวกเราเล่าสู่กันฟัง ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเรามาได้เลยนะครับ
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเล่าสู่กันฟังของเรา เพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ฟังทุกสัปดาห์นะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ